สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะจ๊ะ วันนี้พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะจ๊ะ พบกันเป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดไพ่ทายดวงนะคะ คนที่เกิดวันพุธ พุธกลางวันก็ได้ กลางคืนก็ได้ ไม่แยก รวมกันไปเลยนะ คลิปเดียว เพราะว่า ถือว่าเป็นวันพุธเหมือนกัน ไม่ต้องคิดเยอะ จะเกิดปีไหน พศไหน ราศีอะไร ถือว่าเกิดวันพุธเหมือนกัน จบนะคะ แปดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ก่อนอื่นก็ฝากคนที่เกิดวันพุธ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Somma Taro ด้วย ฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ ส่วนท่านใดท่านไหนที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับ Somma Taro ตอนนี้ก็มีโปรโควิดนะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี สามคำถาม ห้าสิบเก้า บาท เรื่องทั่วๆไปนะ ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าจะเน้นเจาะจงเฉพาะความรักก็ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าจะดูพื้นดวงโดยรวมสถานการณ์ทั่วไปช่วงนี้ระยะนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ แต่วันนี้มาเปิดไพ่ทายดวงให้กันก็ฟังเป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ ก็ฟังเป็นคำแนะนำ ฟังเป็นแผนที่ชีวิต ส้มมาก็ทำคลิปให้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ขอแค่คนวันพุธที่เข้ามาเนี่ย อย่าลืมกดติดตามก็พอ แล้วก็ฟังคลิปนี้ขอแค่กดแชร์ให้ส้มมาคนละหนึ่งคลิป คนละหนึ่งแชร์นะ จะแชร์ใน ไลน์ จะแชร์ในเฟซอะไรได้หมด หรือมีเพื่อนฝูงแนะนำต่อนะ เป็นกำลังใจให้กันตรงนี้นะคะ จังหวะนี้เนี่ยสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมถือว่า เป็นสัปดาห์ที่ดีของคนที่เกิดวันพุธ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน เรื่องที่รอคอยมานาน เรื่องที่มันสะดุดติดขัด หรืออะไรที่มันเคยล่าช้าอยู่ ช่วงนี้มันจะเป็นเหมือนว่าทางสว่างฟ้าเปิดนะ สี่ไม้เท้าคนนอนพนมมือ อะไรที่มันล่าช้า อะไรที่มันเคยสะดุดติดขัด หรือโปรเจกต์เก่าๆ โปรเจกต์เดิมๆ ที่เคยพับไว้ ตอนนี้ได้เวลาเอามาสะสาง ได้เวลาเอามาปัดฝุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอะไรเก่าๆที่มันค้างคาคาราคาซังอยู่ คนวันพุธเคลียร์ให้เรียบร้อย จบปัญหาเก่าๆ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ คนที่รอคอยการเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ขอแค่คุณมุ่งมั่นคุณกระตือรือร้น ตอนนี้โอกาสมาถึงมือคุณแล้ว อยู่แค่ว่าคุณจะแอคทีฟไหม คุณจะขยัน คุณจะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จนั้นหรือเปล่า เพราะว่า The Sun เนี่ย อยู่เฉยๆก็ไม่ได้นะ มันต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ คือโอกาสมาถึงแล้วคุณก็ต้องรีบคว้าไว้หนึ่งถ้วย ทุกอย่างสถานการณ์มันอยู่ในมือคุณแล้ว อยู่ที่คุณจะรับไหมแค่นั้น เพราะฉะนั้นโอกาสมาตรงนี้แล้วขอให้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะ หลายๆคนเจอกับสถานการณ์ช้าๆได้พร้าเล่มงามก็ค่อยให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่อย่างหนึ่งอ่ะคุณต้องห้ามหยุดนิ่งห้ามหยุดอยู่กับที่ คนทำงานประจำที่คาดหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือการปรับเงินเดือน อันนี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณนะ ถ้าคุณไม่ได้แสดงศักยภาพ ถ้าคุณไม่ได้พิสูจน์ตัวเอง ไม่ได้ทำให้คนอื่นเห็นเป็นที่ประจักษ์อะ คุณจะมาบอกว่าทำไมคุณไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสักที ทำไมไม่ได้ขึ้นเงินเดือนสักที คนวันพุธจำไว้อย่างหนึ่งนะ กรรมคือผลของการกระทำ เพราะฉะนั้นทำดีมีคนเห็น ขอให้มุ่งมั่น ขอให้ตั้งใจ ทำอะไรให้มันทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะ แล้วผลที่ตอบรับกลับมายังไงมันก็เป็นผลดีเกินคาดอยู่แล้วแน่นอน ส่วนคนที่รอคอยโอกาสเดี๋ยวจะมีงานเข้ามาแล้วเป็นงานที่ดีที่รักที่ชอบ แล้วตอบโจทย์แล้วเงินเดือนดีด้วยนะ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ บอกไว้เลยว่าเรื่องงานสำหรับคนที่เกิดวันพุธ รอฟังข่าวดีได้เลย งานทุกอย่างทุกอาชีพ โดยเฉพาะช่วงนี้งานที่เกี่ยวข้องกับอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม จะขายชาไข่มุก จะเปิดร้านขายส้มตำ จะเป็นหมูจุ่มชาบูหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่ม เกี่ยวกับเรื่องของการกินดี หรืองานที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง ธุรกิจไฟฟ้าครบวงจร หลอดไฟขายธงขายเทียน ขายอะไรอย่างเงี้ย ที่เกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะ หรือตกแต่งภายในช่างไฟฟ้าอะไรต่างๆ ช่วงนี้ประสบความสำเร็จดี หรือธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆ ของเด็กๆ เสื้อผ้าเด็กของใช้เด็กของเล่นเด็ก หรืออะไรแบบเนี้ย จะประสบความสำเร็จดี โดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีไม่มีปัญหา แต่อย่างที่บอกอะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จเร็วขึ้น แล้วอยากได้ไปไกลได้ขึ้น ไปไกลกว่านี้ อยากให้มันดีขึ้นกว่านี้ คุณก็ต้องกระตือรือร้นมากกว่านี้ และขยันมากกว่านี้ ย้ำคนวันพุธนะ โอกาสมาแล้ว คว้าโอกาสนี้ไว้ แล้วก็ทำให้เต็มที่ จำไว้เลยว่าคนขยันนะ รางวัลยังไงก็คือความสำเร็จนะ เอาหัวเป็นประกันได้เลย ส่วนเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้ก็หาลูกค้าใหม่ๆ ขยับขยายเปิดตลาดนะ ส่วนเรื่องอะไรที่มันยังค้างคา มันต้องเคลียร์ต้องสะสางก็ทำให้จบ แล้วมันจะได้ขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรเก่าๆที่คิดไว้แล้วยังไม่ได้ลงมือทำก็ลองเอามาคิดลองเอามาทบทวนพิจารณาดู เรื่องบางเรื่องอาจจะยะล่าช้าสักนิดนึง อาจจะล่าช้าหรืออาจจะมีปัญหาสะดุดติดขัดบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะสำเร็จสมหวังดังใจคนวันพุธทุกประการ เพราะฉะนั้นสู้ค่ะ ลุยค่ะ ไปให้สุดค่ะ ความสำเร็จรออยู่ แม้ว่าจะช้าหน่อยแต่มันชัวร์นะ สำเร็จช้าหน่อยแต่สำเร็จชัวร์นะ อันนี้ส้มมะ confirm นะจ๊ะ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้แฟนที่มีอายุเด็กกว่า แต่ถ้าบางคนที่ไม่ชอบสไตล์เด็กกว่า ก็จะเจอประเภทที่ว่ามีลูกน้อยห้อยติดมาด้วย ก็คือเป็นสองกรณี คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคู่ที่มีอายุน้อยกว่าเรา กับอีกประเภทหนึ่งก็คือพวกพ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายลูกติดแบบนี้ก็เป็นได้ แต่ขอแค่รักกันเข้าใจกันเติมเต็ม ความรักของคนวันพุธในระยะนี้สามารถออกแบบได้ ความรักอยู่ในมือ คนรักอยู่ในมือ สามารถที่จะเติมเต็มซึ่งกันและกัน ดังนั้นเนี่ย คนโสดที่เก็บเนื้อเก็บตัวมานานแล้วก็เปิดตัวสักหน่อยนะ เปิดตัวสักหน่อย แสดงตัวสักหน่อย แล้วก็เปิดใจสักหน่อยนึง ไม่ต้องไปปิดกั้นอะไร เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็หลายๆคนเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ยอมเปิดตัว ไม่ยอมเปิดใจ ไม่อยากจะมีใครนะ รักษาศีลเป็นแม่ชีอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็ ก็เปิดใจเหอะนะ ถ้ามันมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์และเติมเต็มก็อยากให้เปิดใจ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่โดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย หลายๆคน รอการมีลูกมีบุตรจะได้บุตรสำเร็จสมหวังดังใจ ใครที่อยากมีลูกนะ จะมีลูกสำเร็จสมหวังดังใจ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนกันก็คือว่า ช่วงนี้การงานปริมาณงานมันเยอะ ก็ต้องพักผ่อนนะ อย่าหักโหมพักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจให้แข็งแรง น้ำเชื้อแล้วก็ไข่นะมันจะได้แข็งแรง แต่ก็ฟันธงได้เลยว่าคนที่เกิดวันพุธที่อยากจะมีบุตรมีเกณฑ์จะได้บุตรสำเร็จสมหวังดังใจนะ ส่วนช่วงนี้เนี่ยใครที่ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันก็อาจจะต้องหาเวลาไปทานข้าว หรือว่าหาเวลาเติมเต็มความหวานความโรแมนติกให้กันบ้างนะ เพราะว่า keyword ของคนวันพุธที่มีคู่เนี่ย หลักๆก็คือการเติมเต็มซึ่งกันและกัน ตอนนี้ถ้าคุณใส่ใจกันและกันน้อยลง หรือหลายคนอยู่คนละที่คนละทางต่างคนต่างอยู่ วันหยุดหรืออะไรควรจะหาเวลามาเจอกันบ้างนะจ๊ะ เป็นการเติมความหวานเติมพลังงานให้กันและกันเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย อะไรที่มันสะดุดติดขัดอยู่หรือหนี้สินเก่าๆอะไรเก่าๆคุณจะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้จะสามารถแก้ไขได้แต่มันไม่ได้ว่าเป็นดวงคนอื่นมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคุณจะกระตือรือร้นคุณจะแอคทีฟอยากจะทำงานอยากจะขยันอยากจะหารายได้เสริมรายได้เพิ่มเพื่อที่จะเอาไปปลดหนี้ปลดสินตรงนั้นแล้วคุณปลดหนี้ปลดสินได้แล้วคุณทำได้เรื่องการเงินสำหรับคนวันพุธจริงๆแล้วเนี่ยไม่ห่วงอะไรค่อนข้างที่จะได้แต่บางกรณีที่คนที่ยื่นเอกสารสัญญาหรือทำเรื่องยื่นกู้ธุรกรรมการเงินอะไรต่างๆอาจจะล่าช้าหรือสะดุดติดขัดนิดนึงแต่โดยรวมแล้วว่าสำเร็จสมหวังดังใจไม่มีปัญหาส่วนคนที่อยากจะขยับขยายธุรกิจกิจการหรืออยากจะลงทุนเพิ่มหรืออะไรใดๆก็ตามก็ ลองหาข้อมูลอะไรดีๆ คิดพิจารณาให้รอบคอบก่อนจะลงทุนละกันว่าตอนนี้มันใช่จังหวะเวลาไหม ถ้ามันยังไม่ใช่จังหวะเวลาก็อาจจะร่างเป็นโปรเจกต์หรือมี plan เป็นไอเดียไว้ก่อน แล้วรอเวลาที่เหมาะสมหรือมีโอกาสที่เหมาะสมค่อยเริ่มต้นค่อยลงทุนก็ได้ ในกรณีนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่าส้มมาพูดย้อนแย้ง ไม่ได้ย้อนแย้ง คือการลงทุนน่ะมันมีความเสี่ยงโดยเฉพาะการลงทุนด้วยเงินอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันเป็นการลงทุนด้วยแรงหรือใช้สมองอ่ะ อันเนี้ยเต็มที่ลุยเลยไม่ว่ากันเนาะ ก็ฝากไว้ให้คิด แต่โดยรวมเรื่องการเงินน่ะไม่มีปัญหาค่อนข้างที่จะแฮปปี้ดี แล้วก็คนขยันอย่างคุณน่ะ ยังไงก็ไม่เดือดร้อน ยังไงก็ไม่ติดขัดอยู่แล้วนะ ส่วนเรื่องสุขภาพพูดไปแล้วช่วงนี้เนี่ยอย่าหักโหมงานหนักจนเกินไป การที่บอกให้คุณขยันให้คุณแอคทีฟให้คุณกระตือรือร้นน่ะ มันก็ต้องมีเส้นบางๆของความพอดีด้วย ไม่ใช่ว่าโอ๊ยทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ได้พักผ่อน จนตราเบลอจนปวดตาจนแสบตาจนไม่ได้พักผ่อนอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย หักโหมได้แต่ก็ให้มันพอดี กินให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอ ย้ำเรื่องการพักผ่อนนะ เพราะว่าบางคนทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์มาก หรืออยู่กับเอกสารอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดปัญหาสายตา หรือบางคนทำงานในที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอก็ต้องระมัดระวัง หรือบางคนอยู่กับแสงสว่างอะไรที่มันจ้าเกินไปเนี่ย หลักๆอะนะ เตือนแค่เรื่องของการพักผ่อน การหลับนอน กับไอ้เรื่องของปัญหาสายตาแค่นั้น นอกนั้นโดยรวมไม่มีปัญหา แล้วก็ช่วงเนี้ยใครหลายๆคนที่ดื่มน้ำน้อยนะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ พยายามดื่มน้ำเยอะๆ แล้วนอนหลับให้เพียงพอนะ ไม่งั้นเดี๋ยวสมองเบลอ แล้วก็มันจะส่งผลต่อระบบภายในมันจะรวนนะจ๊ะ ฝากไว้นิดนึงนะ ความขยัน ความมุ่งมั่น ความอดทน สู้ลุยนะมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็อย่าหักโหมมากเกินไป สุขภาพก็เป็นสิ่งจำเป็น ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ การทำบุญเสริมดวง อ่า สัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมนี้ การทำบุญเสริมดวงจริงๆทำบุญด้วยน้ำดื่มก็ได้ ถวายน้ำดื่ม ถวายน้ำปานะกับสงฆ์หรืออะไรอย่างเงี้ย อะไรที่สะดุดติดขัดอยู่มันจะได้ราบรื่น ปัญหาทุกอย่างจะได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดี กับอีกอันนึงเนี่ยทำบุญกับเด็กก็ได้ เด็กเนี่ยจะทำบุญด้วยน้ำหรือด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ จะซื้อน้ำซื้อนมถวาย อ่า ทำบุญกับบ้านเด็กกำพร้าหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือในเรื่องของแสงสว่างทางปัญญาก็พวกการทำบุญบริจาคหนังสือหรือให้ทุนการศึกษา หรือทำบุญบำรุงค่าน้ำค่าไฟวัดให้แสงสว่าง หรือเติมน้ำมันตะเกียง หรือถวายหลอดไฟถวายเทียน อันนี้เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงง่ายๆนะจ๊ะ นอกนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหา แต่ก็อย่างที่บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งอะไรที่จำเป็นต้องเคลียร์ต้องสะสางก็ เคลียร์ให้จบซะ สะสางให้จบซะ จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จะได้ไม่ต้องมีอะไรค้างคานะ โดยรวมสัปดาห์ที่สองนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของคนที่เกิดวันพุธเนาะ ส้มมาเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดี มีแต่ความสุข มีแต่ความสมหวัง อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ส้มมาด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ